การประกาศยุติการชุมนุมและการเข้ามอบตัวของแกนนำทั้ง 3 คนยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าความเคลื่อนไหวทั้งหมดจะยุติเพราะแกนนำอีก 2 คนคือนายจตุพรพรหมพันธ์และนายจักรภพเพ็ญแขยังไม่มอบตัวซึ่งทำให้รัฐบาลยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องคงพระราชกำหนดฉุกเฉินเอาไว้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาพการเข้ามอบตัวของแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อวานนี้แม้จะดูเป็นเหมือนสัญญาณในทางบวกที่จะทำให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่การหายตัวไปของแกนนำคนสำคัญอีก2คนคือนายจักรภพเพ็ญแขและนายจตุพรพรหมพันธ์ทำให้สถานการณ์ดูจะยังไม่นิ่งมากนัก เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมาทั้งสองคนมีบทบาทสำคัญและเป็นขุนพลหลักในการต่อสู้ครั้งนี้ ล่าสุดแม้นายจตุพรจะส่งทนายความเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและขอใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองในฐานะที่เป็นสส ขณะที่นายจักรภพยืนยันต่อนักข่าวผ่านทางโทรศัพท์ว่ายังอยู่ในที่ปลอดภัยแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะ นายจตุพรนั้นมีรายงานว่าอาจจะเดินทางไปอาศัยอยู่ที่บ้านภรรยาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ของสสพรรคเพื่อไทยส่วนนายจักรภพยังไม่มีรายงานความเคลื่อนไหว แหล่งข่าวเชื่อว่าทั้งคู่อาจรอท่าทีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าจะเคลื่อนไหวต่อไปหรือไม่เพราะแม้อดีตนายกรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศว่าการต่อสู้ในประเทศไทยยังไม่ยุติแต่ก็ยังไม่มีสัญญาณทางตรงว่าจะสู้อย่างไร นอกจากนั้นการเดินทางออกนอกประเทศของคนในครอบครัววงศ์สวัสดิ์ทั้งนางเยาวภาและนางสาวชินนิชาวงศ์สวัสดิ์เมื่อช่วงเช้าวันที่ 14 เมษายนโดยสายการบินซิลแอร์จากเชียงใหม่ไปสิงคโปร์ยังเป็นสัญญาณในทางลบต่อกลุ่มผู้ชุมนุมอีกด้วย ความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนดูจะเป็นท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมในต่างจังหวัดที่กลุ่มรักเชียงใหม่ 51 ประกาศว่าจะรวมพลครั้งใหญ่อีกครั้งในวันที่ 19 เมษายนบริเวณหน้าโรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วโรรสเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต เพราะเชื่อว่ามีผู้เสียชีวิตจากการเข้าสลายการชุมนุมเกิดขึ้นและเพื่อต้อนรับสมาชิกของกลุ่มที่กลับจากการชุมนุมที่กรุงเทพมหานคร นอกจากพื้นที่ต่างจังหวัดยังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่มซึ่งนัดรวมตัวกันที่ท้องสนามหลวงพร้อมแจก VCD และภาพผู้ชุมนุมที่อ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิต โดยมีความพยายามในการโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนเชื่อว่ามีผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ของทหาร ความเคลื่อนไหวทั้งหมดแม้จะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆแต่รัฐบาลยืนยันว่าจะไม่ประมาทและทำให้ตัดสินใจคงพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเอาไว้ พร้อมเชื่อว่าอาจจะยังมีคลื่นใต้น้ำออกมาเคลื่อนไหวอีกด้วย
ภารกิจหลักขณะนี้ก็คือการเฝ้าระวัง เพราะว่าอย่างในช่วงคืนที่ผ่านมาก็ยังมีเหตุ ความไม่สงบประปราย ซึ่งเราจำเป็นจะต้องดูแลให้เกิดความมั่นใจว่ากรณีเช่นว่านั้นไม่เกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นแนวทางที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องเมื่อคืนก่อน ก็คือการมีกำลังคนในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่จะไปเฝ้าระวังดูแลรักษาสถานที่สำคัญ สาธารณูปโภค ตลอดจนการมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ก็ยังเป็นแนวทางที่เราจะทำต่อเนื่องต่อไป
นอกจากนั้นยังมีมาตรการที่จะออกหมายจับเพิ่มขึ้นจากเหตุรุนแรงในแต่ละจุดทั้งกระทรวงมหาดไทยที่มีการรุมทำร้ายนายนิพนธ์พร้อมพันธ์เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและผู้ติดตามรวมถึงทำร้ายหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรีที่มีรายงานว่ามีนายสุพรอัฏฐาวงศ์เป็นแกนนำและยังเตรียมออกหมายจับแกนนำที่นำผู้ชุมนุมไปปิดการจราจรบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและสี่แยกสำคัญสำคัญทั่วกรุงเทพ รวมถึงมาตรการล่าสุดที่กระทรวงการต่างประเทศสั่งถอนพาสปอร์ตทุกประเภทของพันตำรวจโททักษิณพร้อมแจ้งข้อมูลไปยังตำรวจสากลให้จับกุมอดีตนายกรัฐมนตรีตามหมายจับล่าสุดด้วย
ทางกรุงเทพมหานครได้เตรียมทำบุญใหญ่เพื่อเรียกขวัญกำลังใจของคนกรุงเทพนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองพร้อมบอกว่าจะปรับการทำงานของเทศกิจให้สามารถเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยหากเกิดเหตุการณ์ชุมนุมที่สร้างความวุ่นวายในพื้นที่กทม หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้